สวัสดีครับ ในวังวนของชีวิตถ้าคิดได้ คนที่อยู่สุขสบายใช่เศรษฐี คนสมบูรณ์พูนสุขพูนทวี ใช่เป็นคนมั่งมีหรือใหญ่โต แต่พอมีพอกินไร้สินทรัพย์ แค่กินอิ่มนอนหลับนับว่าโข ไม่มีเกียรติมียศมีรถโชว์ไม่มีบ้านหลังโตเทียบเวียงวัง ทบทวนธรรมคำสอนในภวังค์ ว่าโลกล้วนอนิจจังสังขารา ทนจะทุกข์มีจนก็คนทุกข์ แทบไม่เห็นความสุขวิ่งเข้าหา คนจะสุขทุกข์จนไม่นำพา รู้การะใช่ปัญญานำหน้าไป จะมีสุขมีทุกข์ช่างมันบ้าง ต้องเปิดใจไว้กว้างๆให้สดใส เอาแค่สุขสุขสงบ และปลอดภัย ไม่มีโรคมีภัยมาเบียดเบียน กินอยู่อย่างง่ายๆไม่ยุ่งยาก ย่อมสุขใจไม่ลำบากสุขเสถียร สุขถาวรไม่แปรเปลี่ยนอยู่ในใจ ย่อมหมดทุกข์ มีสุขไม่ผิดเพี้ยน สุขถาวรไม่แปรเปลี่ยนอยู่ในใจครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ คิดดีพูดดีทำดีเป็นศรีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพพรมนุษย์เปรียบประดุจความดีที่เราทำเอง หากเราไม่อ่อนแอความท้อแท้ก็จะไม่เกิดเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นอดทนให้มากอดทนอดกลั้นให้อยู่สู้ไปเถิด ชีวิตเป็นของเรานะครับ